คะเดี๋ยวเราไปดูสัมภาษณ์จากน้องๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี AF12 เพิ่งได้เจอ
ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะก็นี่น้องแม็กซ์ที่ได้แชมป์เนาะ
ใช่ครับได้แชมป์ครับ ก็
ค่ะ
ตอนนี้เราออกจากบ้านมาแล้วเนาะ
ค่ะ
วันนี้เรา
โดนไล่ออกจากบ้าน
ไม่ใช่ครับ
หมดซีซั่นแล้วครับ
หมดซีซั่นแล้วครับ
ค่ะ
เขาก็เนรเทศออกมาไม่ใช่
ก็ อ่ะ ก็วันนี้ทำไมต้องเป็นสี่คนเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งมาทำไมต้องเป็นสี่คนแรกครับ
ใช่ครับ
คือวันนี้เรามาถ่ายโปสเตอร์ครับโปสเตอร์สำหรับซิงเกิลแรกของ
ค่ะ
AF12 ก็คือจะเป็นพวกเราทั้ง
อ่า
4 คน
สี่คนครับ
ค่ะ
ครับผม ก็เพลงก็จะเป็นเพลงแนวประมาณไหนครับพี่แม็ก
ป๊อปร็อกครับเป็นแนวป๊อปร็อกก็เป็นออกแนวแบบไปจีบสาวเงี้ย
อ่า
จีบหน่อย
ตามสไตล์ของสี่คนนะครับ
อ่า
ก็จะมีเบนซ์มีผมมีแม็กแล้วก็โบ๊ทมาริว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเบนซ์มีผมมีแม็กแล้วก็มีโบ๊ท
เออ ก็ผมคือแม็กซ์ไงครับ
โอ
อ๋อ
เออ
เคมาริวคนหนึ่งด้วย
มาริวอีกคนนึง
มาริวด้วยคนหนึ่งด้วยก็เป็นสี่จตุรเทพของซีซั่นนี้
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ ได้อยู่ได้อยู่
ค่ะแต่สีผิวนี่ก็คือใกล้กันเลย
ใกล้กันเลยครับ
ใกล้กัน
ใกล้ครับ
แค่ใกล้นะครับแค่ยืนใกล้
อันนี้เรียกว่าใกล้เหรอครับ
ตีมากนี่ขายยาอยู่ช่องไหนคะเนี่ย
ไม่ใช่ครับอันนี้ส่งแฟกอยู่แถวแถวบ้านครับส่งไปรษณีย์ด้วยครับ
ค่ะ
หลายๆอย่าง
เดี๋ยวอันนี้คือแม็กซ์นี่คือเบนซ์
เบนซ์ครับ
เบนซ์
นี่คือ
โบ๊ทครับ
แล้วก็มีมาริวที่เป็นลูกครึ่งอีกคนครับ
ใช่
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
มาเร็วนี่ได้อันดับที่3
ค่ะ
ใช่ครับ
จะพูดทำไมจะพูดทำไมจะพูดอันดับทำไม
ผมได้อันดับที่ 2
แล้วอันนี้ได้
ได้เก้าอี้นวดครับ
โบทได้อะไรอ่ะ
ได้เก้าอี้นวดครับได้ที่สี่
เก้าอี้นวด
อ๋อเหรอคะ
ที่หนึ่งได้คอนโดครับ
เออ
โอ้แต่เสียงดีมากครับโบ๊ทเนี่ยเสียงดีจริง
อ่า
หน้าตาไม่น่าจะ
อันเรา
ๆเสียงดีแล้วฟังแล้วพี่อาจจะเคลิ้มได้เลยอะ
อ๋อ ค่ะเบนกับโบ๊ทแสดงว่าก็ต้องได้กัน
ฮะ
ใช่ครับ
ได้กัน
อยู่ในบ้านเราได้กันตลอดครับ
ไม่จริงๆผมไม่ยอมครับพี่โบ๊ทชอบขืนไม่ใช่
เราเลย พี่เขาตัดออกใช่ไหม
เออ
อันนี้แหละอ่อนอันนี้แหละ
ไม่ใช่ตัดออก
ค่ะแต่ว่าหลังจากออกจากบ้านแล้วเป็นไงบ้างคะชีวิตเปลี่ยนไปไหมเอ่ย
โอ้
เปลี่ยนเยอะนะ
อย่างน้องแม็กนี่สาวกรีดขอไลน์เต็มเลย
เปลี่ยนไป
ไม่ครับก็ไม่มี
ไม่มี
มีแต่ผู้ชาย
เลย เออ มีอยู่มีผู้ชายมาแบบ มาแบบ inbox ในเฟซเลย
เอาจริงเหรอ
นี่
ตกใจเป็นฝรั่งด้วยนะ
เอาเหรอ ต่างว่าอะไรอะ
เออก็มีมาแบบ
อ่านไม่รู้เรื่องเลย
มาแบบบอกว่าแบบเอ้ยน่ารักจังแบบเป็นภาษาอังกฤษครับแบบ
อืม
ไม่มี kiss me มีแบบเออ ผมตกใจ
ตาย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 
มีแบบ love you อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้คือความพิเศษของการได้เป็นแชมป์
มันก็ไม่ดีมันเท่าไหร่หรอกครับ ก็
ค่ะ
คือจากเมื่อก่อนเราไม่มีคนตามขนาดนี้แล้วก็ตอนนี้เวลาเราไปไหน เวลาไปตามงานเนี้ย ทุกคนจะมีคนไปตามแล้วก็
ค่ะ
ซึ่งแบบ
ก็คือติดเงินเขา
ทวงหนี้เรา
ใช่ครับมาทวงหนี้เราก็คอยหลบเงี้ยเขาก็ไม่ใช่
แฟนคลับอะแหละ
แฟนคลับคือแบบเราตกใจบางทีเราเขานัดเราตี 5ครับมาแล้วแฟนคลับมารอตั้งแต่ตี
ตีสามตีสี่
3ตี 4ครับ
ที่สี่
ใช่คือแบบเฮ้ยเราไม่เคยมีคนที่แบบเรา
ค่ะ
มารักเราแบบได้เร็วภายใน3
อ่า
เดือนอ่ะเขาทำให้เราได้มากขนาดนี้อะไร
ใช่ คือแบบออกมามันตกใจมากเลยพี่คือแบบ เราอยู่ในบ้านเราก็ไม่รู้เลยใช่ไหมเราก็รู้แหละว่ามีแฟนคลับมีคนโหวตให้เราแต่ว่าออกมาเราไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรให้เราขนาดไหนอะแบบมาเห็นจริงๆเราก็มีตกใจนะของเบนนี่
ใช่
เออ
คือตกใจแรกๆเหมือนกันแล้วก็แรกๆคือปรับตัวไม่ถูกว่าแบบเฮ้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะรักพวกเขาได้ยังไงเหมือนกันเพราะว่า เราออกมาเราเพิ่งเจอแต่พอเราได้เห็นเขาว่าเขาแบบว่ารักเรามากขนาดไหนเราก็เริ่มจะรักเขามากครับ
ค่ะส่วนโบ๊ทนี่โอ้โหรถเข็นน้ำเต้าหู้มาให้เลยใช่ปะ
ใช่ครับคือแบบว่ามาเลยบะหมี่เกี๊ยวแล้วให้ผมเรียบร้อย
หน้าดูเหมือนขายเต้าหู้
ไม่ใช่ผมเหมือนนี่พี่เต๋าบอกเหมือนอะไรนะเหมือนคนส่งพิซซ่า
แฟนคลับเยอะ
หรือว่าช่างซ่อมแอร์